โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างเพชร เดี๋ยวพามาดูสาระน่ารู้กันวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูว่าการบิดเฟืองแคมเนี่ยแบบไหนมันดี แล้วแบบไหนมันเป็นยังไง เครื่องยนต์ต้องการอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดู overlap กันชัดๆเลยอ่ะลงมาดู อันนี้คือเราจะหมุน overlap เนาะการตั้งเฟืองเนี่ยเราจะหมุน overlap มาดู เราจะตั้งเฟืองบิดแคมเห็นไหมแล้วก็ดู mark ตัว T สมมติว่า mark ตัว T ตรงแล้วอ่ะ mark ตัว T ตรงประมาณนี้เห็นไหม ทำไมช่างเพชรถึงบิดไอเสียเยอะกว่าไอดีเพราะรถคันนี้มันต้องการรอบเครื่องยนต์ที่เยอะขึ้น นะครับ เมื่อมันต้องการรอบเครื่องยนต์ที่เยอะเนี่ย ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราบิด ID เยอะเนี่ยกำลังอาจจะเยอะ ถ้า overlap ID เยอะกำลังอาจจะเยอะจำไว้นะวัยรุ่น ถ้า overlap ID น้อยกำลังอาจจะน้อยลงนะครับผม อ่ะแล้วทีเนี้ยเมื่อ overlap ไอเสียมันก็จะเยอะขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตรงนี้นี่ตรงนี้มาดูกันเห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราบิดแคมให้ overlap ID มันเยอะขึ้นเนี่ยเห็นไหม overlap ไอเสียมันจะลดลง นะ เห็นไหม overlap ไอเสียมันจะลดลงนะอันนี้คือ กำลังอาจจะเยอะขึ้น ทำไมกำลังอาจจะเยอะขึ้นถึง overlap ID เมื่อ overlap ID เยอะ น้อยลงเนี่ย กำลังอาจจะน้อยลง overlap ID เยอะขึ้นกำลังอาจจะเยอะขึ้น อันนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามุม overlap เนี่ย ถ้ามุม ID มันมาเยอะฝั่ง overlap ปุ๊บฝั่งมุมเขาเรียกว่ามุมงานของมันนะครับช่างเพชรจะเรียกว่ามุมงานของมัน มุมงานมันจะกลับด้านกันนะครับ มุมงานมันจะกลับด้านกัน มันจะทำให้มุมของการอัดเนี่ยน้อยลง เมื่อมุมการอัดน้อยลงกำลังอัดก็จะน้อยลงตามไปก็ นะครับ อย่างเช่นรถคันไหนที่รู้สึกว่ารถมันแน่น รถมันแน่นเนี่ย รถมันแน่นเนี่ยให้เราบิดไม่ใช่บิดเพิ่ม overlap ID นะให้เราบิดลด overlap ID ลงนะครับรถมันจะความแน่นจะน้อยลงนะครับ อันนี้คือวิธีการบิดแคมคร่าวๆที่จากประสบการณ์ที่เคยเจอมา แต่ถ้าวิธีที่ถูกต้องถ้าสมมุติรถคุณแน่นขึ้นเนี่ย นะครับ การที่คุณไปบิด overlap น้อยลงเนี่ยมันก็มีข้อดีคือกำลังอัดน้อยลงก็จริงครับ แต่ทีนี้มันจะไปเพิ่มมุมไหนรู้ไหม เมื่อ overlap ID น้อยลง มันจะพ่วงมาด้วย overlap ไอเสียที่เยอะขึ้น นะครับ เมื่อ overlap ไอเสียเยอะขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอก็คือ มุมแรงถีบก็คือ overlap ไอเสียเยอะเนี่ย มันจะทำให้มุมไอเสีย มุมคายไอเสียคายช้าลง นะครับคายช้าลง แรงถีบจากกระบอกสูบแรงถีบจากลูกสูบมันจะเยอะขึ้น นะครับ มันอาจจะทำให้รถเกิดความร้อนขึ้นได้นะครับ เกิดความร้อนสูงขึ้นได้ ที่จริงวิธีที่ถูกต้องในการที่เรารู้ว่ารถกำลังอัดเกินเนี่ย อาจจะลองเพิ่มมุมแคมฝั่ง ID นะครับ เพิ่มมุมปิดมุมเปิดฝั่ง ID เข้าไปนะครับ เรียกง่ายๆว่าเพิ่มมุมปิด ID นั่นแหละนะครับ เพื่อให้มันปิดช้าลงอีกหน่อยเพื่อลดกำลังอัดลงนะครับ แล้วรถเราจะปั้นรอบได้สูงขึ้นนะประมาณนั้นนะครับ ส่วนฝั่งไอเสียก็ ถ้าฝั่งไอเสียมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอะไรมันจะตายตัว อย่างเช่นรถกล่องเดิมกับรถกล่อง map ช่างเพชรจะใช้มุมไอเสียที่ไม่ได้หนีกันมากแต่ ID หนีกันเยอะนะครับ แต่ไอเสียเกือบจะพอๆกัน นะครับ เพราะว่าไอเสียมันจะคายพอดีมันก็จะพอดีอยู่ประมาณนั้นในวาล์วในใบวาล์วเท่านั้นนะอิงตามใบวาล์วมากกว่ากับระยะชักกับขนาดลูกสูบมากกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับมุม ID ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามรอบของเครื่องยนต์ที่ต้องการใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการตั้ง overlap ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องมาตั้งเท่ากันนะครับ เท่ากันเท่ากันนั่นคือการตั้งต้น อย่างเช่นช่างเพชรตั้งต้นก่อนไปปั่น dyno ช่างเพชรจะตั้งไปเท่ากันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปบิดอีกทีหนึ่งนะครับ ไปบิดอีกทีหนึ่งว่ามันจะไปฝั่งไหนรถกราฟมันเป็นยังไงกราฟ dyno เป็นยังไง แล้วเราค่อยบิดตามจากกราฟบน dyno อีกทีหนึ่งหรือเป็นการถ้าเราบิดแล้วยังรู้สึกว่ามันยังดีไม่พอ ก็จะมีการมาเติมแคมกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาเติมแคมกันอีกทีหนึ่งอันนี้คือในการไล่รถแข่งหรือไล่รถทิปที่ต้องการความเร็วสูงๆก็จะทำประมาณนั้นเนาะอ่ะนี่แหละครับคือการตั้ง lap มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันครับ แต่ก็ขอให้มันอยู่ในมุมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาตั้ง lap อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าเรามาตั้งได้เลยนะครับ มันก็ต้องดูมุมของอีกฝั่งหนึ่งด้วย ฝั่งตรงข้าม overlap เขาเรียกมุมฝั่งตรงข้าม overlap นั่นแหละถ้าช่างเพชรเรียกกันง่ายๆ ก็คือมันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เราต้องใช้จานวัดนะครับ จานกลมๆวัดหมุนดูว่ามันมีมุมอยู่เท่าไหร่ก่อนที่เราจะมาตั้ง lap นะครับ เพราะแคมอย่างแคมช่างเพชรที่ผลิตมาขายเนี่ย คือมุมอย่างเช่นอ่ะมุม lap เนี่ยอยู่ที่25 30 45 55อย่างเงี้ยไอ้ฝั่งนู้นนะมันก็ต้องได้45 55ด้วยนะ มันถึงจะเอามุมนี้ฝั่งนี้30 25อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้ว lap มันจะไม่เท่ากันนะแล้วบางคนไปตั้งให้ lap เท่ากัน มันกลายเป็นไอ้มุมฝั่งมุมงานเนี่ย มันเพี้ยนไปรถอาจจะไม่วิ่งก็ได้นะ การตั้ง lap เท่ากันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบแคมของผู้ผลิตแคมด้วยนะครับ ว่าให้ตั้ง lap เท่าไหร่นะครับ หรือว่าให้มุมงานอยู่เท่าไหร่ มุมสำคัญคือมุมงาน มุมงานคือมุมที่หนึ่งคือมุมที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมา แล้ววาล์วไอดีปิดนะครับ แล้ววาล์วไอดีเริ่มปิด แล้วก็ปิดสนิท แล้วก็เป็นกำลังอัดอัดเสร็จปุ๊บ มันก็จะจุดระเบิด จุดระเบิดแล้วลูกสูบเลื่อนลงมา ลูกสูบเลื่อนลงมาเนี่ยจะเป็นมุมงานมุมที่สองก็คือไอ้แคมไอเสียจะสั่งเปิดตอนไหนนะครับ ถ้าสั่งเปิดเร็วความร้อนก็น้อย แต่อาจจะทำให้รถเนี่ยเสียกำลังไปตอนเพราะวาล์วไอเสียเปิดเร็วไปนะครับ แต่ถ้าเปิดช้าก็ความร้อนสะสมก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเค สวัสดีครับ